รายการโหนกระแสวันนี้ ประเด็นร้อนจากคลิปเสียงนายกแพทองธาร กับสมเด็จฮุนเซน คุณนพดลปัทมะ อดีตรัฐมนตรีต่างประเทศมองว่า นายกอาจทำให้หลายคนรู้สึกไม่ดี แต่ท่านไม่มีเจตนาด้อยค่าแม่ทัพ และเชื่อมั่นว่านายกยังคงไว้วางใจแม่ทัพภาคที่สอง ด้านคุณจตุพรพรหมพันธ์มองต่างมุม ซัดว่าเป็นความผิดพลาดใหญ่มาก เหมือนตัดหัวแม่ทัพเป็นเครื่องบรรณาการ คุณจตุพรชี้ว่า นายกยังอ่อนประสบการณ์ เรื่องนี้กัมพูชาถือไพ่เหนือกว่า และมองว่านายกควรรับผิดชอบด้วยการลาออก มีนักวิชาการเสริมว่า แค่ขอโทษอาจไม่พอ เพราะอาจจะกระทบต่อตำแหน่งและขวัญกำลังใจของแม่ทัพได้ มีความเห็นแตกเป็นหลายฝ่าย ทั้งเรื่องความไว้วางใจแม่ทัพ ความเหมาะสมของนายก และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ คุณล่ะครับ คิดเห็นยังไงกับประเด็นนี้ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับ